สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับหลายคนบอกว่ากดทำไมวะ รอฟังให้จบก่อนไม่ได้หรือไงก็ไม่เป็นไรครับคนแล้วแต่ท่านนะท่านจะกดตอนไหนก็ได้นะครับ ก็ขอให้กดแล้วกันนะ ผมมีหนังสือมาขายครับการเดินทางที่ยาวไกลของชายชื่อกิจนะครับเล่มนี้ขายสองร้อยเก้าสิบบาท ซึ่ง ผมจะนำเงินไปซื้อข้าวสารครับ ถุงละห้ากิโลกรัม ไปให้กับผู้ยากไร้แล้วก็ซื้ออาหารไปให้กับหมาเร่ร่อนนะครับก็มาร่วม ทำบุญทำทานกันด้วย สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่อง อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับซึ่ง ผมก็ชอบท่านนะชอบท่านใครไม่ชอบก็เรื่องของคนที่ไม่ชอบแต่ผมชอบในอุดมการณ์ในแนวทางของท่าน คือ ท่าน สละ ความเป็นอยู่ที่สบายสละอาชีพ ที่มั่นคง มีอนาคต มาเล่นการเมืองมาเป็นนักการเมือง แล้วก็โดนการเมืองเล่นงาน จนไม่มีสิทธิ์ ที่จะมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองสิบปีเลยทีเดียว นั่นก็คืออาจารย์ปิยบุตร แสงกนกกุล นะครับ ท่าน ไปทำอะไร ท่านไปรับทราบข้อกล่าวหา มหนึ่งหนึ่งหก ที่สน.นางเลิ้งครับ ในข้อหายุยงปลุกปั่น ก็คือคุณณัฐพรโตประยูรนะไปแจ้งความไว้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ แล้วปรากฏว่า ตำรวจเพิ่งมีหมายเรียก ไปเมื่อไม่กี่วันมานี้ครับ ปีหกสี่ หกห้า หกหก <laughs> ยุยงปลุกปั่นทำให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง เหตุเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเดือนมีนาครับเดือนที่แล้วอ่ะ ก็มีหมายมาที่บ้าน ท่านก็ติดต่อไปที่ตำรวจบอกขอเลื่อนหน่อยอยู่ ในการทำภารกิจหาเสียง ตำรวจไม่ยอม ไม่ยอม เขาจะหาเสียงถึงวันที่สิบสี่นะไม่ยอมไม่ได้ มึงต้องมา อ่ะถ้าไม่มาเดี๋ยวเขาก็จะ ออกหมายเรียกครั้งที่สอง ครั้งที่สองไม่มาเขาจะออกหมายจับ นะ ตำรวจไม่รู้จักอาจารย์ปิยบุตรหรือไงวะ เขาคงไม่หนีไปไหนหรอกมั้ง นะ ก็ไม่รู้เป็นไงมามีหมายเรียกตอนนี้อะเนาะ ก็จะพูดว่าการเมืองหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าการเมืองหรือเปล่าเพราะช่วงนี้อาจารย์ปิยบุตรไปเดินสายหาเสียงแถวภาคอีสาน ไปกระทบใครหรือเปล่า มีใบสั่งมาหรือเปล่าว่าให้หยุดยั้ง ไอ้ปิยบุตรมันหน่อยวะ อย่างน้อยให้มันกลับไป ไปกรุงเทพสักวันหนึ่งเพื่อไปรับหมาย ไปสอนอก็ยังดีวะ อะไรทำนองนี้เปล่าแต่ผมก็คงไม่คิดเป็นอย่างนั้นนะครับไม่คิดว่าตำรวจจะเลวขนาดนั้นนะ เขาก็คงจังหวะ ประจวบเหมาะพอดีครับ แต่ถ้าผมเป็นผู้กำกับนะ แล้วได้ไม่มีคำสั่งอะไรนะไม่ได้คิดจะกลั่นแกล้งทางการเมืองนะ ผมก็จะบอกลูกน้องผมว่าเฮ้ยก็ยืดไปได้อีกไม่เท่าไหร่วะยืดไปพฤษภาก็ได้วะ ใช่ไหมปล่อยก่อนว่าเดี๋ยวเราไปทำอะไรตรงนี้นะเดี๋ยวแม่งหาว่ามันเป็นการเมืองอ่ะ ใช่ป่ะท่านที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองส้นปืนส้นมือส้นเหี้ยอะไรเลยแต่ ถ้าเราไปออกหมายเรียกตรงนี้โอ้มันจะเป็นการเมืองหรือเปล่าเฮ้ยเบาๆก่อนว่าเฮ้ยเขาโทรมาเหรอบอกขอเลื่อนเออให้เลื่อนไปเลื่อนไปอะไรทำนองนี้มันควรเป็นอย่างนั้นเปล่าแต่ปรากฏว่าอาจารย์ปิยบุตรว่าเขาไม่ให้เลื่อนนะครับก็เลยต้องไปแต่ผมก็คิดว่าคงยังไม่มี นอกมีในนะคิดว่าเขาทำตาม ปกติวิสัยก็แล้วกัน แล้วอาจารย์ปิยบุตรก็ฝากถึงพนักงานสอบสวนว่าข้อเท็จจริงต่างๆอ่ะ อันนี้อาจารย์ปิยบุตรด้วยและผมด้วยฝากไปด้วยว่าเวลาใครมาร้องเรียนอะไรอ่ะ ก็ไม่จำต้องออกหมายเรียกทุกครั้งหรอกใช้จิต อะไรนะจาริยใช้อะไรความรู้ความสามารถคุณดูที่ร้องเรียนว่ามีมูลมีอะไรเปล่าไม่ใช่ใครร้องก็เรียกใครร้องก็เรียกใครร้องก็เรียกไม่ใช่ มันก็ต้องดู ใช่ไหมใช้ดุลพินิจอ่ะ ว่า มัน มันควรมันควรจะมีหมายเรียกหรือเปล่าไม่ใช่ก็ร้องกล่าวทุกไปเรื่อยร้องกล่าวทุกไปเรื่อย มันก็ไม่โอเค เท่าไหร่ นะครับ รู้จักอาจารย์ปิยบุตรกันหน่อยอาจารย์ปิยบุตร จริงๆท่านเป็นรองศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์นะ ถ้าท่านยังไม่ลาออกจากอาจารย์นะได้เงินหลายหมื่นนะแค่ตำแหน่งรองศาสตราจารย์นี้นะ ท่านเกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นคนกรุงเทพ ทำไมปิยบุตรนะท่านเกิดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง วันปิยมหาราช พ่อแม่ก็เลยตั้งว่าปิยบุตร เป็นครอบครัวชั้นกลางชาวจีน เชื้อสายจีนนะครับพ่อแม่ก็ทำงานหนักเพื่อจะส่งให้ลูกเรียน อาจารย์ปิยบุตรก็จบโรงเรียนอัสสัมชัญนะโอ้ไม่ธรรมดานะ อันนี้ <coughs> ไม่ใช่ยากจนแล้วนะเอาชนชั้นกลาง เรียนอัสสัมชัญได้เลยแล้วก็ต่อนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับสอง แล้วก็ได้ทุน รัฐบาลฝรั่งเศสไปศึกษาต่อปริญญาโทและปริญญาเอก สาขากฎหมายมหาชนและกฎหมายสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยน้องฝรั่งเศส วิทยานิพนธ์ของของท่านนะครับก็คือข้อความเรื่องผู้มีส่วนได้เสียในคดีปกครองสิ่งแวดล้อม วิทยานิพนธ์นะแล้วก็ ดุษฎีนิพนธ์ก็ ศาลปกครองการกำเนิดของสถาบัน นะ มหาวิทยาลัย ตูลูสฝรั่งเศส อาจารย์ปิยบุตรในตอนที่เป็นอาจารย์ ก็ให้ความสนใจประเด็นต่างๆสังคมมาตลอด แม้เขาได้รับทุนรัฐบาลฝรั่งเศสไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกที่นั่นก็ไม่ได้ศึกษาเฉพาะวิชากฎหมาย เท่านั้นยังค้นคว้าประวัติศาสตร์การเมืองปรัชญาวัฒนธรรมรวมทั้งกระบวนการสังคมที่เคลื่อนไหวผลักดันประเด็นต่างๆทั้งในฝรั่งเศสยุโรปอื่นๆในขณะที่ติดตามการเมืองไทยและแสดงความเห็นอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายทนไม่ไหว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลาออก จากอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ ทิ้งเงินไปก้อนโต ครับรองศาสตราจารย์ด้วย แล้วก็เงินเดือนด้วย ในอนาคตก็จะเป็นศาสตราจารย์นะคนที่ทำรอสอได้ทำสอไม่ยากเย็นเข็ญใจก็อายุยังไม่มาก ก็มีสิทธิ์โลดแล่นไปในวิถีของครูบาอาจารย์ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ใช่ป่ะกินเงินเดือนกินค่า รอสอแล้วก็ไม่มีงานวิจัยเยอะแยะมากมายงานวิจัยชิ้นหนึ่งก็เป็นล้านหลายล้านบาทเอามาทำ นะ เขาตัดสินใจผมชื่นชมเขาตรงนี้เขาออกมาเล่นการเมือง แม้ว่าจับมือกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้มีความความเมืองคล้ายกัน จัดตั้งพรรคการเมืองในนามอนาคตใหม่ ด้วยความหวังตั้งมั่นจะสร้างเมืองใหม่แห่งความหวังกลับคืนสู่หนทางที่การปกครองจะยึดโยงกับประชาชนและสร้างสรรค์ประเทศ ที่อนาคตอยู่ในมือของประชาชนอย่างแท้จริง นะครับและคนหนึ่งก็หัวหอกสำคัญของคุณช่อพรรณิกา คนนี้ก็มีอุดมการณ์นะสามภาษานี่ก็สุดยอดเลย แต่คนที่อยู่ในพรรคอนาคตใหม่ก็บอกว่าสามคนนี้เป็นไฮโซนะแต่ผมไม่รู้ผมไม่ได้อยู่เราก็ฟังความข้างเดียวก็ไม่ได้เขาบอกเขาพบยากอะไรทำนองนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้ ได้ฟังมานะ คนที่เป็นสสพรรค อนาคตใหม่ แต่ก็บางคนเขาก็บอกไม่มีปัญหาเลยสสบางคนก็บอกไม่เป็นปัญหาก็เข้าพบง่ายตกลงมันเข้าพบยากเข้าพบง่าย ก็ไม่รู้เลยครับไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ด้วยนะครับ คิดดู ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับตอนที่เขา ยังเป็นสสอยู่นะ ได้ฉายาดาวเด่นจากการเปิดประเด็นเรื่องการถวายสัตย์ต่อพระมหากษัตริย์ไม่ครบถ้อยคำตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด คือเสียดายอ่ะทั้งธนาธรทั้งปิยบุตรทั้งช่อพรรณิกา เสียดายเพราะว่าเวลาเขาอภิปรายในสภาเนี่ยแม่งเราได้ความรู้ไง ไม่เหมือนไม่เหมือนกับไอ้พวกสสไก่กาบางคนนะไม่ใช่ ส่วนส่วนมากดีนะบางคนเนี่ย แม่งไก่กาแม่งประท้วงส้นตีนต้นเหมืออะไรก็ไม่รู้แม่งพูดจาก็โอ้อะไรก็ไม่รู้ฟังแล้วแม่งน่ารำคาญอ่ะแล้วก็ทำให้ศักดิ์ศรีความเป็นสสนั้นแม่งหมดไปเพราะไอ้สสบางคนไม่กี่คนนั่นแหละครับ ใช่ไหมสสคุณภาพเนี่ยอย่างเนี่ยธนาธรปิยบุตรช่อครับ ก็ยังมีให้เห็นอยู่ก็มีโรม อ่ะ รังสิมันต์โรมเนี่ยเนี่ยอภิปรายดี นอกนั้นก็บ้าบอแม่งท้าก็ยิงมั่งท้าก็ต่อยมั่งไม่กรีดแขนมั่งกรีดนี่อะไรมั่ง มันเล่นละครกันมากไปเอาแม่งเนื้อเนื้อเอาชัดๆดีกว่า ก็เสียดาย แต่สิบปีไม่สายแล้วครับสำหรับธนาธร สำหรับ <coughs> ปิยบุตรสำหรับชอบนะเพราะว่าพลเอกประยุทธ์อยู่มาแปดปีแป๊บเดียวไหมแปดปี สิบปีไม่สายคนพวกนี้เขากลับมาเล่นการเมือง ได้อีกแล้วจะเป็นคนที่มีคุณภาพตอนนี้เขายังยังอยู่เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลอยู่ นะครับ ก็อยากจะเล่าให้ฟัง นะครับถึงอาจารย์ปิยบุตรผมชื่นชมเป็นการส่วนตัวที่ผมชื่นชมทุกคนนะ ที่เป็นครูบาอาจารย์แล้วก็พยายอมลาออกมาทำงานการเมือง พวกนักธุรกิจทั้งหลายยอมหยุดธุรกิจมาทำงานการเมือง ชื่นชมอย่างคุณเศรษฐาเนี่ยผมก็ชื่นชม นะแต่ไม่ชื่นชมอ่ะ คนที่เป็นทหาร แต่ถ้าเป็นทหารนะเป็นนายพลและลาออกมาได้กันโอเค ใช่ไหม แต่ถ้ามาแบบมารัฐประหารแม่งไม่โอเค ไม่โอเค อ่ะ แล้วมันก็ควรจะหมดไปละจริงๆรัฐประหารไม่ทำให้ประเทศเจริญหรอก จะบอกให้มันต้องระบอบประชาธิปไตยเท่านั้น โอเค นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมก็มีหน้าหน้าที่นำเสนอ นะครับใครที่เกลียดอาจารย์ปิยบุตรก็ขอโทษด้วยแล้วกัน แต่ก็ไม่รู้ทำไงผมชอบเขาอ่ะผมก็จะชมอ่ะ เท่านั้นเองไม่มีอะไร นะครับ ยังไงก็มาซื้อของผมหน่อยนะครับ ผมมีกระถางมาขายกระถางแคนตัส กระถางแคนตัสนี่เป็นถ้วยกาแฟครับแล้วก็ทำ ร้อยเรียง ใช้กาวยางครับกว่าจะได้ ออกมาสวยงามขนาดนี้ ใบหนึ่งใช้เวลาสามชั่วโมงครับผมขายหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เซตหนึ่ง สามใบก็จะขายสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งฟรีนะครับมาอุดหนุนกันหน่อยเข้ามาพูดคุยกันใน Facebook ของผมนะครับ กิตพลเดชวิสัยแล้วก็ดรกิตพลเดชวิสัยหรือจะแอดไลน์มาคุยกันได้ส่วนตัวคุยทุกคน นะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าเมษายนจะมีพิธีบวงสรวง บวงสรวงพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาที่วัดราชบูรณะพิษณุโลกข้างเจดีย์พันปีตรงข้ามแม่น้ำน่าน นอกจากบวงสรวงแล้วก็จะมี โรงทานแล้วก็จะมีจุดเทียนเสริมดวงชะตา นะครับ สายมูเตลูก็เข้ามาเพราะงานนี้เป็นงานใหญ่ผมทุ่มทุน สร้างจริงๆให้งานนี้สำเร็จลุล่วงแล้วก็ ให้มันยิ่งใหญ่ ให้มันศักดิ์สิทธิ์ จริงๆสำหรับสายมูเตลูนะครับ ถ้าท่านจะสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับยี่สิบ ห้าสิบ ร้อย สองร้อยเดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบวันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน